ศึกฟุตบอลคิงส์คัพ 2025 กำลังจะระเบิดความมันอีกครั้ง พบกับแมตช์ชิงชนะเลิศสุดเร้าใจระหว่างทีมชาติไทย และอิรักในวันที่ 7 กันยายนเวลา 20 นาฬิกานี่คือช่วงเวลาที่แฟนบอลทั้งประเทศรอคอย เพราะเมื่อพูดถึงคิงส์คัพแม้แต่คนไม่ใช่คอลูกหนังก็ต้องจับตาดูกันว่าไทย จะสามารถพิชิตถ้วยหรือเจ้าภาพอีกสมัย หรือว่าการมาของอิรักจะสร้างเซอร์ไพรส์เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ตรงหน้า นี่แหละประเด็นที่หลายคนถกเถียงกันไม่จบ แต่ยังไม่หมดแค่นี้เพราะคนส่วนใหญ่ และเลยจุดเด่นของรายการนี้ที่ไม่ได้มีแค่เกม การแข่งขัน แต่ยังเป็นศูนย์รวมความสามัคคีกระตุ้นวงการฟุตบอลบ้านเรา ให้สนุกสนานร่วมลุ้นกันแบบสดๆโคตรมันกับเพื่อนๆขอบสนามหรือจะดูผ่านหน้าจอก็ยังอินได้เต็มที่ยิ่งพอมีเนื้อหากีฬาอื่นๆในเครือไทยรัฐทั้งฟุตบอลลีกยุโรปอย่างพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบุนเดสลีกากันโชเซเรียอาและลาลิกาที่อัปเดตไว้ตลอดตอบโจทย์ทุกสายบอลทั้งไทยและเทศ สำหรับสายฟุตบอลไทยก็ไม่มีตกเทรนด์ไทยลีกฟุตซอลและรายการทีมชาติไทยก็จัดหนักจัดเต็มข้อมูลครบทั้งโปรแกรมการแข่งผลคะแนนดาวซัลโวไปจนถึงคอลัมน์วิเคราะห์เจาะลึกโดยกูรูตัวจริง กระทั่งกีฬาอื่นๆ เช่นวอลเลย์บอลแบดมินตันหรือมวยไทยก็ไม่พลาด และนี่คือจุดที่อาจจะเห็นต่างกัน หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าคิงคัพยังเพิ่มคุณค่าให้ฟุตบอลไทย หรือเอาไว้โชว์ศักยภาพชาวต่างชาติ ในสายตาโลกกันแน่ คุณคิดเห็นอย่างไร การจัดชิงถ้วยครั้งนี้จะช่วยยืนยันความแข็งแกร่งของวงการฟุตบอลไทย หรือจริงๆแล้วแค่เป็นสีสันประจำปี อยากให้เพื่อนๆฟุตบอลร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าคุณเชียร์ทีมไหน หรือมีมุมมองที่แตกต่างกันอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ดราม่ากันได้เต็มที่ด้วยความเคารพและสนุกไปด้วยกัน